Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Sweet Tactic วันนี้นะคะเรามาฝึกจะเป็นเรื่องของการปฐมพยาบาลใน Red Zone นะคะ ช่วงแบบโดนปะทะกัน แล้วก็จะต้องมีการบาดเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรงเรานะคะ จะต้องช่วยเหลือตัวเอง หรือว่าเป็นการแบบปฐมพยาบาลในตอนที่อยู่ในสถานการณ์คับขันนะคะ เดี๋ยวรอไปดูนะคะว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงอ๋อแล้วก็ลืมบอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามาเรียนกับ Medicool นะคะ หรือว่าครูอ้นนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลย
อันนี้คือโมเดล แคท นะครับ แคท Combat Application Tourniquet แล้วเวลาเราเราซื้อ ที คิว มาไหมครับ สิ่งหนึ่งที่ต้อง ตรวจสอบเลยก็คือก้านขัน คือถ้า คุณซื้อของแท้มาไหม แคท แท้นะ แล้วมันงอได้ขนาดนี้ ให้คืนเงินกับคนขายได้เลยนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเลือดไม่ออก ก็ต้องดูที่แผลแล้วครับ เพราะว่าแผลถ้ามันมีเลือดออกมันก็จะไหล ไหลนองมานะครับ ตั้งสตินะครับ ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆทำไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะครับ ทำทุกอย่างทุกขั้นตอนให้มันแบบโอเค แล้วเวลามันจะดีขึ้นมาเอง โอ้เร็วมากครับ ต้นขาถูกต้องไหม แล้วมันจะเป็นที่อยู่ของอะไรครับ กุญแจ มีดพก โทรศัพท์ กระเป๋าตังค์อะไรเงี้ย บางทีเราดูแต่ข้างหน้าเราไม่ดูข้างหลัง มันก็ทำให้ประสิทธิภาพของการรัดมันลดลงนะครับ ก่อนที่จะทำการรัดที่ขาหรือที่บริเวณแขนที่มันมีกระเป๋า ต้องลูบดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า ถ้ามีก็เอาออก ไม่งั้นก็จะเสียเวลาแล้วก็เสีย ที คิว ไปด้วยนะครับ โดยใช่เหตุ ที่แสวงเครื่องในการห้ามเลือดนะครับเพราะว่าบางทีบางคนใช้เป็นแต่ของที่มันสำเร็จรูปแล้ว เวลาคุณไปเจอสถานการณ์ที่แบบมันไม่มีของณจุดนั้นนะคุณจะทำอะไรไม่ถูกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา เรียนรู้ในเรื่องตรงนั้นกันด้วยนะครับคือ บิดาของไอ้ตัวนี้อันนี้คือ generation ลูกหลานนะอันนี้คือแบบ first man นะครับ แล้วก็มัด จากนั้นก็คือ ขันนะ นี่คือสมัยสงครามเวียดนาม ลงไป นี่คือการทำแบบโดยใช้ผ้าสามเหลี่ยมหรือผ้าดิบ เสื้อเราก็ได้เสื้อเราก็เอามาพับ พกก็ได้นะครับ การทำที่ถูกต้องตามอย.ของเขาก็คือให้ แปะไว้ด้านบนแบบนี้แต่ในทางทหารที่เขาใช้ เขาจะพันเป็นเท้าบอลกลมๆยัดลงไป ทำไงต่อรู้ไหมครับ สวน สวนขึ้นไปหาหัวใจ นิ้วโป้งเนี่ยครับจะเป็นตัวยัด หรือบางคนก็ใช้นิ้วชี้ก็ได้อันนี้อยู่ที่ลักษณะของบาดแผล ถ้าเราเจอผู้บาดเจ็บดูดูว่าเลือดออกตรงไหน ต่อไปก็คลำแต่ถ้ามันมืดเราจะต้องเอาขึ้นมาดม แล้วก็มาใกล้ๆบริเวณ หน้าเราเพื่อที่จะให้ identify ได้ว่านี่มันคือเลือดหรือมันคืออะไรเราต้องใส่ถุงมือนะครับถุงมือ เริ่มคลำจากบริเวณหนึ่งใต้คอ ดูอะไรเพราะว่า บางคนเขาถูกยิงที่บริเวณคอใช่ไหมแล้วเลือดมันไหลลงไปข้างหลัง เราก็จะได้เห็น ดูไม่มีเลือด ถ้าเราเป็นคนช่วยคนอื่นนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องหันสีแดงเข้าหาตัวเองนะ ทางไหนก็ได้นะครับ เอาที่มันเร็วที่สุด แล้วก็อย่าลืมเคลียร์อุปกรณ์ ระวังสายบิด ดูว่าเลือดหยุดไหลหรือยังนะครับถ้ายังไม่หยุดก็ผ่าน สมมติว่า ผู้บาดเจ็บ ถามตอบรู้เรื่อง มีสตินะครับถามตอบรู้เรื่องเลย แค่ที่ขานะรู้สึกเจ็บแค่ที่ขาอ่ะแสดงว่า A ผ่าน เพราะว่าเขาถามตอบได้ไม่มีอะไรมาอุดกั้นทางเดินหายใจ จากนั้น ก็ให้ถามคำถามแบบ เช็ค สติสัมปชัญญะของเขานะครับคือคนเราถ้าเกิดระบบทางเดินหายใจไม่อุดกั้น เขาก็จะพูด พูดได้แล้วเขาก็จะให้ข้อมูลได้ ถ้าเกิดเขาหมดสติอะไรก็มันจะเป็นขั้นที่สูงกว่า เดี๋ยวนะพี่เวลาหานะพี่ไม่ใช่รูปอย่างนี้ทำไมเราบีบนะพี่บีบเลย ใน <coughs> ในเหตุการณ์จริง ไม่ต้องกลัวนะครับ เตะเท้าเขาออก พับตัวเข้ามาในลักษณะที่พาดไปกับแผ่นหลังของเรานะครับจากนั้น ยกตัวขึ้น ยกตัวขึ้นนะครับ แล้วเวลาลง ห้ามก้มหลังตัวเองนะครับทำหลังตรงๆนั่งยองนั่งยองไป
เลือดเย็นแท้
เป้าหมายล้ม
เป้าหมายล้ม
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
นิ้วนอกของไกนะนิ้วนอกของไกคือไกของเรา ค่อยๆขยับค่อยๆขยับมา
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้นะคะ เราก็เรียนจบแล้วหนึ่งวันเต็มๆ ก็เท่าที่เห็นมาตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศการเรียนทั้งหมดในวันนี้เลย ก็จะมีทั้งช่วงเช้าที่เป็นการแบบลองใช้สายรัดห้ามเลือดแบบที่ไม่มีแรงกดดันนะคะ ก็คือเหมือนเลคเชอร์ธรรมดาฝึกซ้อมธรรมดา ก็ทำเวลาได้ดีมาก นอกจาก ที คิว นะคะ เราก็ยังมีแบบการเรียนใช้อุปกรณ์ต่างๆ ว่ามีสิ่งไหนนะคะ ที่จำเป็นต่อการรักษาพยาบาลเบื้องต้น ช่วงบ่ายเนี่ยเหมือนจำลองสถานการณ์จริงนะคะ ภายใต้แรงกดดัน มีทั้งการใช้อาวุธร่วมด้วย สมมุติว่าเราเนี่ยมีการโดนยิงแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองหลังที่กำบังด้วย รู้ได้เลยว่ามันไม่เหมือนกันเลยค่ะทุกคน คือตอนที่เรานั่งทำมันชิลมาก แล้วเราก็แบบ แอบภูมิใจว่าเอ้ยทำได้เร็วมาก แต่พอเราอะไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันกดดัน แล้วก็ทั้งโดนยิงแล้วเราก็อาจจะยังโดนยิงได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย มันแบบมันลนไปหมด แล้วก็มันจำเป็นจะต้องใช้สติมากกว่าที่เราคิดมากเลยค่ะ ซึ่งดีมากๆที่ได้มาทดลองตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะสติสำคัญมากๆเลยค่ะ ฝากติดตามนะคะ ช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ Facebook Page นะคะ TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ อยากให้ทุกคนมาเจอกันบ่อยๆ ยังไงฝาก Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย Sweet
Sweet
Tactic
Tactic.